สวัสดีครับ ชาวมังกรทุกๆท่านกันด้วย กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว อี พี นี้ก็จะเป็นคำพยากรณ์พิเศษนะครับ special เฉพาะเลย กับหัวข้อเรื่อง พยัคฆ์คืนถิ่น ราชามังกรหวนกลับสู่บัลลังก์โอ้โห เป็นยังไงครับ แค่ชื่อก็เวอร์วังอลังการแล้ว <laughs> จริงๆก็คือ พระเสาร์ท่านจะยกย้ายกลับเข้าบ้านของตัวเองนั่นแหละครับ ยังราศีมังกรในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ แล้วท่านก็จะอยู่ตรงนี้แบบยาวๆไปอีกประมาณเกือบๆจะสามปีเลยนะ อาจจะมีแอบพักองศาถอยหลังบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางเวลา แต่ว่าก็ยัง ไม่ถอยออกจากบ้านของตัวเองก็เอาเป็นว่าท่านจะอยู่เฝ้าบ้านแบบยาวๆไปถึงปี สองห้าหกหก กันเลยนะครับ เป็นยังไง <laughs> อยู่ยาวอยู่ยาว แต่ถ้าจะให้พูดถึงดาวเสาร์เนี่ยนะครับ หลายคนก็กลัวกันนะ ยิ่งด้วยแล้วเนี่ย ลัคนาไหนหรือว่าราศีไหนเจอพระเสาร์ยกย้ายเข้าทับนะ หรือไม่ก็เล็งถึง หรือไม่ก็ส่งกำลังเอื้อมถึง มักจะเกิดเรื่องเกิดราว หรือว่ามีเหตุ ให้เกิดความทุกข์ใจไม่สบายกายในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณอย่างแน่นอนครับ พระเสาร์ก็คือความทุกข์ คือความหนักหน่วง เหน็ดเหนื่อย อึดอัด นะ พระเสาร์ก็คือความล่าช้าเนิ่นนานไม่ทันใจไม่ได้ดังใจ <laughs> เป็นยังไงครับ อันนี้คือความหมายบางส่วนบางตอนเท่านั้นเองนะ ขนพองสยองก้าวกันเลยทีเดียวนะ อ่า อย่าไปกลัวครับ เงานั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องมีแสงนะครับ หรือหากไม่มีสีขาวแล้วใยจะรู้ว่ามันมีสีดำนะครับนี่ผมกำลังจะบอกว่าความหมายด้านดีๆของพระเสาร์ท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดาวคู่สัมพันธ์ หรือว่าดาวที่ส่งกำลังถึงณช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ว่าจะดึงเอากำลังด้านไหนของพระเสาร์ท่านออกมานะ แต่ว่าพระเสาร์โยกย้ายในครั้งนี้นะครับ มีพระราหูกับดาวพฤหัสเข้ามาสัมพันธ์ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีกันเลย และสำหรับชาวมังกรนะครับ ดาวเสาร์ก็คือดาวใจดาววาสนาของพวกคุณ การที่พระเสาร์เนี่ยกลับเข้าบ้านของชาวมังกรนะครับ จะไม่เหมือนกับพระเสาร์เข้าลัคนาหรือว่าราศีอื่น เพราะว่าพระเสาร์นั้นคือตัวตนของพวกท่าน <laughs> นะ พระเสาร์กลับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ยังตนุในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เล็งเข้าหาเรือนปัตตนิโยกถึงสหัชชะและก็ลาภะ ตรีโกณเข้าหาปุตตะและก็สุภะนะครับ ที่สำคัญตนุของท่านมีพฤหัสร่วมเรือนอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ร่วมกันกับพระเสาร์ไปจนถึง ปี สองห้าหกหก ก็ตามเถอะ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ชาวมังกร นับจากวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเลยนะ ชีวิตของพวกคุณมุมมองความคิดและทัศนคติของพวกคุณนะครับ จะชัดเจนมากขึ้น จะแน่วแน่มากกว่าเดิมนะ ไม่เหลาะไม่แหละ เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนที่ผ่านๆมาแล้ว ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ที่ผ่านๆมาเนี่ย มันมีความมุ่งมั่นอยู่ แต่ว่ามันก็มีความไม่แน่ใจไม่แน่นอนไม่ไว้ใจร่วมอยู่ในนั้นด้วยนะ ทำอะไรก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก การเงินก็ดูเหมือน อ่า มันจะเก็บไม่ค่อยจะอยู่ มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปอยู่ตลอดเสมอๆนะครับ แต่ชาวมังกรโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือว่าตามพื้นของดวงชะตาเนี่ย อ่า เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นสูงมาก ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ย่อท้อต่อชะตาลิขิต เออ คติความคิดของพวกเขานั้นก็คือ ชีวิตนี้จะขอลิขิตตัวเอง อุปสรรคมากมายทั้งหลายก็เลยไม่ค่อยที่จะทำอะไรกับชาวมังกรได้หรอกครับ อีกอย่างชาวมังกรนั้นเป็นผู้ที่มีบารมีค่อนข้างที่จะสูงส่ง มักจะมีบริวารหรือว่า ผู้ใดผู้หนึ่งคอยยื่นมือให้ความช่วยเหลืออยู่เสมอๆเวลาพบกับทางตันหรือว่า หนทางเส้นทางที่ค่อนข้างจะยากและลำบากนะ แต่จากนี้ต่อไปนะครับ ชาวมังกรจะหวนกลับคืนสู่บัลลังก์แล้ว เออ กำลังฤทธิเดชความมุ่งมั่นเหลือหลายนะ ถ้าเปรียบช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ตรากตรำออกศึกออกรบนะครับ ช่วงนี้ก็จะเสมือนกับศึกนั้นจบแล้วเคลื่อนทัพกลับพระนคร <laughs> เข้ามานั่งบริหารว่าราชการอยู่ในวังนะ ผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้ครับ บางสิ่งบางอย่างที่ชาวมังกรนั้นพยายามที่จะทำหรือว่าผลักดันมาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น จะเริ่มมีเค้าโครงเค้าร่างนะครับ กลับกลายออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากยิ่งขึ้น ณช่วงเวลาตรงนี้ต่อไปนะ ชาวมังกรช่วงนี้คุณจะมุ่งมั่นมาก ที่จะค้นหาแหล่งทำเงินทำรายได้ใหม่ๆ ความคิดไอเดียและก็การวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และก็มองหาแหล่งทำเงินสไตล์แบบใหม่ๆ ที่มันแปลกๆและก็แหวกแนวออกไปนะครับ ซึ่งปลายทางมันก็คือความสำเร็จตั้งธงรออยู่แล้วละชาวมังกร ก็ลองเอาไปสังเกตดูเถอะ ชีวิตของพวกคุณนั้นนับจากนี้ต่อไปอีกประมาณเกือบๆจะสามปีนะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับ หากเทียบกับที่ผ่านๆมานะ หลายคนวางแผนที่จะเดินทางไกลนะครับ บางท่านก็ไกลถึงกับขนาดไปอยู่ต่างประเทศเลย เพื่อที่จะทำงานแล้วก็หารายได้ เป็นประเด็นหลักนะครับ หลายคนนั้นกำลังศึกษา อืม กำลังดูเชิงในธุรกิจ อ่า การงานในรูปแบบใหม่ๆอยู่นะครับ หลายคนก็วางแผน ไปในทางชีวิตคู่อยากจะแต่งงานนะครับ อ่า แล้วก็ ต่อยอดด้วยมีบุตรเลย <laughs> ไม่รีรอนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณพึงปรารถนา หลายคนเริ่มที่จะเห็นเขาร่างเส้นทางมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่กำลังศึกษาดูอยู่นะครับ แต่ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าประมาณธันวานี้แหละไปจนถึงมกรากุมภาหกสิบสี่นะครับ น่าจะได้เริ่มกันอย่างแน่นอนละ จากธันวาหกสิบสามนะครับ ไปจนถึงมีนาหกสิบห้า เป็นจังหวะที่ดีเหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ถึงแม้ว่าเส้นทางที่ จะก้าวออกเดินนั้นมันอาจจะยังดูขรุขระอยู่บ้างนะ แต่คุณจะไปถึงฝั่งฝันได้อย่างแน่นอนล่ะครับ ด้วยการสนับสนุนและก็ช่วยเหลือจาก เหล่ามิตรสหายหรือแม้กระทั่งบริวารคนใกล้ตัวรวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับ เออพูดง่ายๆก็คือกิจการงานใดก็ตามนะที่คุณทำอยู่ จะได้รับการสนับสนุนและก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนรอบข้างรอบกายของคุณนะครับ การเงินอาจจะดูกระปิกกระบอยนะแต่ว่าข้อดีก็คือมันมีเกณฑ์ไหลเข้ามาจากหลากหลายช่องทางพร้อมๆกัน เออ ฉะนั้นชาวมังกรนะครับ พยายามทำหลายๆอย่างเข้าไว้นะครับ พยายามจับหลายๆมือนะ อะไรก็ตามที่มันจะนำไปสู่การก่อกำเนิดแห่งการเกิดรายได้ อย่าปล่อยให้เสียเปล่านะครับ รวมๆกันแล้วมันก็เยอะโขอยู่นา แต่ว่าพอเลยมีนาหกสิบห้าไปแล้วนะครับการงานของชาวมังกรดูจะเริ่มมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะ เออ ผู้ที่ทำอาชีพอิสระเองก็น่าจะเริ่ม control ธุรกิจของตัวเองได้บ้างแล้วนะครับ เพราะว่ารายรับ เงินไหลเข้านั้นมันดูค่อนข้างที่จะ นิ่งขึ้นอย่างเป็นลำดับลำดับเลยครับ ไม่แกว่งขึ้นขึ้นลงลงเหมือนแต่เก่าก่อนแล้ว <laughs> นะ ก็สำหรับชาวมังกรนะครับ การที่พระเสาร์นั้นย้ายครั้งนี้นะครับจะเน้นความโชคดีในเรื่องโอกาสใหม่ๆ ทั้งการงานการเงิน และก็ชีวิตส่วนตัวด้วยนะครับ คนโสดก็อาจจะได้คู่ในช่วงนี้แหละนะ หากใครยังไม่มี เพราะว่าเป็นช่วงที่ชาวมังกรนั้น มุ่งมั่นมากที่จะก้าวเข้าหาสิ่งแปลกใหม่ในชีวิต เออ อะไรที่มันเป็นของแปลกๆใหม่ๆ ชาวมังกรมักจะก้าวเข้าไปหานะครับ ในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ จากธันวานะครับ หกสิบสาม ไปจนถึงมีนา หกสิบห้า จะทำอะไรค่อยๆเดินค่อยๆทำนะครับ ค่อยๆก้าว อย่าทุ่มเททำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการมากจนเกินไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เออ ค่อยๆเติบ ค่อยๆโต ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วย แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะเริ่มค่อยๆมั่นคงขึ้น มั่นคงขึ้นนะครับ พอเลยจากมีนา หกสิบห้า ไปแล้วทุกอย่าง ที่คุณทำมาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับ มันจะมั่นคงขึ้นนะ มันจะเป็นรูปธรรมขึ้น สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ แล้วก็ยังสร้างเงินสร้างรายรับ ให้กับชาวมังกรอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ อันนี้เป็นไกด์นำทางให้ชาวมังกรนะ ก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้ก่อน อันนี้มาพยากรณ์แบบคร่าวๆให้ฟังกันเล่นๆก่อนจะเข้าดวงรายเดือนนะครับเออเป็นการพยากรณ์เฉพาะจุดของดาวพระเสาร์นะครับแค่จุดเดียว รายละเอียดดาวคู่สัมพันธ์ดาวกระทบ ยังไม่ลงรายละเอียดให้นะครับเดี๋ยวจุดนั้นเอาไปว่ากันในดวงรายเดือนนะครับของแต่ละเดือน อาจจะตรงมากตรงน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ดาวเกิดตั้งรับของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ทิศทางโดยรวมจะเป็นไปในลักษณะของรูปแบบนี้อย่างแน่นอนละครับแล้วก็อย่าลืมติดตามดวงรายเดือนนะครับ รายละเอียดยิบย่อยแล้วก็เหตุการณ์ในหนึ่งเดือนนั้นจะเยอะกว่านี้อยู่นะครับสำหรับ อี พี นี้ กระผมก็ต้อง ไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ